ลีน่าค่ะวันนี้นะคะลีน่าได้รับมอบหมายนะคะ มาที่ตลาดแห่งนี้นะคะ ก็ฝ้ายเป็นคนส่งลีน่ามานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยค่ะ ก็มาที่ร้านแรกกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะชื่อปุ๋ยค่ะ นี่นะคะ เป็นเจ้าของร้านชื่อคุณปุ๋ยนะคะโอ้โหอาหารน่ากินมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ตากล้องถ่ายบรรยากาศในร้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันเลยนะคะ เพราะว่าขอช็อปนิดนึงเนาะไปดูกันเลยค่ะ ก็จะทำแบบนี้ทุกๆร้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอไปช็อปของกินก่อนนะคะ นี่นะคะเป็นร้านที่แบบลีน่าชอบมากนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อมินนี่ค่ะ นี่นะคะ คุณมินนี่เป็นเจ้าของร้านของจิ๋วนะคะ เป็นของแบบของเล่นนะคะ ไม่ใช่ของจริงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราขอไปช็อปก่อนนะคะ เพราะว่าน่ารักมากเลยค่ะก็นี่นะคะเป็นร้านที่แบบภูมิใจนำเสนอมากแล้วฝ้ายกับเราก็ชอบมากเลยค่ะ เพลงนี้เลยค่ะ เป็นร้านสกุชชี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของร้านกันเลยฟิวสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะชื่อเลซี่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นร้านมีอินเจแปนนะคะ เป็นเจ้าของร้านชื่อว่าพี่เลซี่นะคะ ใครสนใจมาร้านนี้กันได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปแอบหยิบสกุชชี่กันเลยค่ะ ซึ่งเราได้ขออนุญาตพี่เลซี่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย น่ารักมากเลยนะคะ เป็นมาการองหัวใจเราขอบีบหน่อยนะคะ ขอบีบเนาะ slow ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อฝากฝ้ายด้วยนะคะ นี่น่ารักมากเลยนะคะ เป็นแพนด้าบันเนาะ ก็ขออนุญาตบีบหน่อยนะคะ นี่เป็นแมวเหมียวนะคะ ขออนุญาตบีบหน่อยนะคะ slow ค่ะ ขออนุญาตบีบหน่อยนะคะ ก็บีบสกุชชี่กันมามากเดี๋ยวจะให้ตากล้องไปถ่ายบรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะมีของฮิตตอนนี้ด้วยนะคะ เป็น High Spinner นะคะ ก็มีขายเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเรามาช็อปสกุ